Gen X แบบผมเนี่ยไม่มีทางเข้าใจ Gen Y แบบเขาอะว่าการพักผ่อนเสาร์อาทิตย์เป็นเรื่องสำคัญ วิธีการบริหารของผมคือผมเป็นคนเร็วละเอียดนะ ผมก็จะมีความแบบไล่บี้งานนิดนึง เพราะว่าอยู่ corporate มันขับเคลื่อนด้วยตัวชี้วัดหรือ KPI อะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าใครไม่ได้ตาม KPI เนี่ยผมไล่บี้
อืม
ปรากฏว่าพอไล่บี้น้องๆในบริษัทเนี่ยเฮ้ยคุณต้องอยากเปลี่ยนโลกเหมือนผมดิ
อืม
อยากเปลี่ยนโลก PR ให้มันดิจิทัลมากขึ้นเหมือนผมเนี่ยอยากทำให้ PR effective มากขึ้นเหมือนที่ผมคิดเนี่ยผมจำได้มีน้องทีมงานเก่าคนหนึ่งตอนนี้ไปได้ดีแล้วกตัญญูสว่างศรีขอเอ่ยชื่อ
ครับ
ผมโทรไปไล่บี้งานเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ ซึ่งควรจะเป็นวันหยุดของเขาไอ้กตัญญูบอกว่าพี่ปองผมไม่โอเค ที่ทำงี้ไม่ให้เกียรติกัน แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือสไตล์ที่ผมทำแบบนี้กับกตัญญูเนี่ยผมทำกับคนอื่นด้วย
อืม
น้องๆที่อยู่รอบตัวก็จะรู้สึกผมมีรังสีอำมหิต อยู่รอบตัวไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ผมพูดอะไรก็จะทำด้วยความกลัว แค่เราไปถามว่ากินข้าวด้วยกันไหมไม่มีใครอยากไปกินข้าวกับผมเศร้านะ ก็แย่กับตัวเองแม่งไม่ work น้องๆก็เริ่มลาออกคนสองคน